สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ ขณะนี้ผมพาท่านมายังพื้นที่ถนนลำปางเชียงใหม่ บริเวณ พื้นที่ของอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับ และพื้นที่แห่งนี้ มีตลาดนัดชุมชนคนห้างฉัตรครับ คือกาดบ้านดอน และวันนี้ ทางคณะพ่อค้าแม่ค้ากาดบ้านดอนได้ ประสานงานกับพี่น้องชาวสวนสับปะรดครับพื้นที่ตำบลเสด็จ ได้นำพาเอาสับปะรดมาวางจำหน่ายเพื่อจะเป็นการระบายสินค้า ของพี่น้องเกษตรกรครับสับปะรดนั้นถือว่าเป็น ผลไม้ที่มีราคาถูกแล้วก็เป็นประโยชน์ทางด้านโภชนาการของผู้ที่นิยมในการที่บริโภค ผลไม้ตามฤดูกาลครับในช่วงนี้ ชาวสวนสับปะรดนั้นกำลัง ดาหน้ากันเข้าไปในพื้นที่สวนเพื่อจะเก็บเกี่ยว สับปะรดที่มันแก่จัดแล้วนะครับทั้งส่งไปที่โรงงานอุตสาหกรรม และขณะนี้ พี่น้องเกษตรกรนั้นยังได้ นำเอาสับปะรด มากระจายให้กับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ผู้ประกอบธุรกิจทำมาค้าขายในพื้นที่สองฝากถนนสายลำปางเชียงใหม่ในพื้นที่ของตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับสถานที่แห่งนี้เขาเรียกชื่อว่ากาดบ้านดอนครับ เป็น food center เป็นศูนย์อาหารที่มีความหลากหลายแล้วก็ ตอนนี้ได้รับ ความนิยมจากผู้คนที่แวะมารับประทานอาหารที่นี่แล้วยังแวะ ริมรส สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียสายน้ำผึ้งหรือปัตตาเวียตาดำครับ เป็นผลไม้ที่นิยมในการปอกเปลือกรับประทานสดๆได้เลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการระบายสินค้า ทางด้านการเกษตรครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวสวนสับปะรดในพื้นที่ ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางมีทั้ง จะเฉาะแช่เย็นนะครับไว้คอยบริการให้กับนักเดินทาง ที่จะได้ชื่นใจในการที่ได้ รับประทานสับปะรดสดๆเลยครับ ครับยังไงแล้วรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อ ขอฝากกดแชร์เพื่อให้ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการแนะนำผลไม้ตามฤดูกาลครับซึ่งสับปะรดของเรานั้นแต่ละปีนั้นก็มีจำนวน การปลูกในพื้นที่ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ การลงทุนของพี่น้องเกษตรกรและพื้นที่ปลูกครับปีนี้ก็ผลผลิตค่อนข้างจะออกมาดีมากๆเลยครับ ลูกยังขนาดใหญ่นะครับ ครับถ้าหากท่านมีโอกาสเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดลำปางก็ขอ ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องที่เดินทางมายังพื้นที่ได้อุดหนุนพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะ พื้นที่ตำบลเสด็จ ตำบลบ้านแรงตำบลบ้านค่าและพื้นที่อำเภอแม่เมาะและพื้นที่ของอำเภอแจ้ห่มบางส่วนครับ รับประทานสับปะรดสด หรือนำสับปะรดไปผัด ใส่เป็นข้าวผัดหมูสับปะรด ผัดเปรี้ยวหวานหรือทำเป็นน้ำสับปะรดคั้นก็สามารถจะเป็นเครื่องดื่มที่ สดชื่นแล้วครับเป็นประโยชน์กับร่างกายครับ วันนี้ยังไงแล้วขอได้รับเกียรติจากแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้กดแชร์เพื่อเป็นการ แนะนำสินค้าผลไม้ตามฤดูกาลนั่นคือสับปะรดของจังหวัดลำปางครับ สายน้ำผึ้งปัตตาเวียตาดำครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ